เราทุกคนพร้อมแล้วนะคะที่จะลงสู่สนามการเลือกตั้งครั้งนี้และพร้อมที่จะกำชัยชนะทั้ง สามสิบสาม เขตของกรุงเทพมหานครค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเป็นเอ่อเป็นประเด็นที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถทำในสิ่งที่คนไม่เคยทำสำเร็จมาก่อนให้สำเร็จได้ค่ะ
เพราะนโยบายในแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์นั้น เป็นนโยบายที่สามารถพลิกฟื้นเปลี่ยนกรุงเทพมหานครได้อย่างแท้จริงครับ
อยู่พรรคนี้คือพรรคประชากรไทย ภาคภูมิใจเป็นเป็นพรรคของท่านที่มีชื่อเสียงท่านสมัครสุนทรเวช
เราจะมาบอกถึงว่าพวกเราพรรคเพื่อไทยเราทุกคนพร้อมแล้วนะคะที่จะลงสู่สนามการเลือกตั้งครั้งนี้และพร้อมที่จะกำชัยชนะทั้ง สามสิบสาม เขตของกรุงเทพมหานครค่ะงานครั้งนี้ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นการเปิดตัวอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็น เป็นการเปิดตัวที่ไม่เหมือนใครและไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนค่ะเราเปิดให้พี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้สามารถเข้าร่วมงานได้นะคะสามารถเข้ารับฟังนโยบายสามารถ เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงปัญหาต่างๆที่อยากจะให้กรุงเทพเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะคะเราจะนำปัญหาของพี่น้องทุกๆคนนะคะประชาชนทุกๆคนที่มาบอกเราในงานในครั้งนี้ในทุกๆปัญหาเสียงของประชาชนในทุกๆคนนะคะพวกเราทุกคนพรรคเพื่อไทยนะคะพร้อมรับฟังและพร้อมที่จะแก้ไขในทันทีที่เราได้เป็นรัฐบาลแน่นอนค่ะ
ด้วยความที่เราเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่จะอยู่เบื้องหลังนะคะหรือว่าการที่จะ ต้องพยายามที่จะ เกี้ยเสียกับกับกลุ่มกลุ่มกลุ่มอำนาจใดใช่ไหมคะก็เลยเป็นเป็นเป็นจุดสำคัญเลยว่าถ้าถ้าคิดว่าประเด็นพวกนั้นเนี่ยมันเป็นอุปสรรคที่สำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจมันไม่สามารถที่จะโตต่อได้การพัฒนาเศรษฐกิจที่เราอยากที่จะเห็นมันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้การแก้ไขกฎหมายต่างๆเพื่อที่จะลดการผูกขาดหรือว่าเพื่อที่จะทำให้ ประชาชนสามารถทำธุรกิจได้อย่างสะดวกมากขึ้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าอยากให้มันเป็นไปได้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลเราได้พิสูจน์มาแล้วของการทำงานในสภาว่าเราก็ไม่ได้มีการเกรงกลัวกับเรื่องกับเรื่องพวกนั้นเราก็สามารถที่จะยืนตัวตรงพูดพูดเรื่องที่สมควรที่จะพูดในสภามาโดยตลอดเราก็เลยคิดว่าเป็นเอ่อเป็นประเด็นที่สำคัญที่จะทำให้เราสามารถทำในสิ่งที่คนไม่เคยทำสำเร็จมาก่อนให้สำเร็จได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจึงเชื่อมั่นว่าหลังจากที่พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครได้ฟังได้มีโอกาสสัมผัสรายละเอียดของนโยบายที่เรานำเสนอ ส่วนหนึ่งในวันนี้ ผมเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนจะให้การสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์จะให้การสนับสนุนผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์เพราะนโยบาย ในแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์นั้นเป็นนโยบายที่สามารถพลิกฟื้นเปลี่ยนกรุงเทพมหานครได้อย่างแท้จริงครับ
แต่ก็ได้ตัดสินใจอยู่พรรคนี้คือพรรคประชากรไทย เพราะรู้สึก ภาคภูมิใจและก็ ปลื้มใจที่ได้อยู่พรรคเดียวเป็นเป็นพรรคของท่านที่มีชื่อเสียงท่านสมัครสุนทรเวชซึ่งท่านนั้น อดีตนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีของไทย ซึ่งแนวคิดของท่านนั้นเน้นเรื่องของเป็นมิตรใกล้ชิดกับประชาชนครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นสสเราต้องเป็นมิตรและใกล้ชิดกับประชาชน เราจะได้รู้สภาพปัญหาของประชาชน ตั้งใจจริงๆครับ คิดไว้ต้องนานแล้ว ชอบเรื่องการเมืองมาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสนะครับ วันนี้เมื่อเรามีโอกาสแล้วนะครับ ผมก็จะใช้โอกาสอยู่เคียงข้างประชาชนจริงๆ ความจริงก็คือความจริงเสมอครับ